กลุ่มโหนดศิลป์นะครับ กลุ่มสร้างอาชีพให้กับคนพิการในจังหวัดสงขลาผลิตภัณฑ์ของเรานะครับจะเป็นของขวัญของที่ระลึก โดยผลิตจากวัสดุท้องถิ่น ทราบหรือไม่ว่าจังหวัดสงขลาเราเนี่ยครับมีต้นตาลมากที่สุดในประเทศ
เราเป็นเมืองแห่งตาลโตนดแต่ผลิตภัณฑ์เราไม่ขึ้นชื่อสักทีหนึ่งมันเลยเป็นจุดที่เป็นแรงบันดาลใจให้โหนดศิลป์นะคะคิดและพัฒนาเอาส่วนที่มีค่าของตาลโตนดมาเพิ่มมูลค่าที่ทำอยู่จะเป็นของขวัญของที่ระลึกที่มาจากตาลโตนด ชิ้นงานเด่นๆจะเป็นนกยูงจากยอดใบตาลค่ะเรานำคำแนะนำของกรรมการค่ะไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อได้ชิ้นงานใหม่ขึ้นมามันคือการเอาเวสหรือขยะที่เราเหลือจากการทำชิ้นงานเนี่ยค่ะชิ้นใหญ่เนี่ยจะต้องใช้ใบตาลที่มีขนาดกว้างแต่เราจะตัดส่วนที่ดีที่สุดทิ้งไปก็คือส่วนปลายเป็นส่วนที่ขาวที่สุดและเหนียวที่สุดเพราะว่าเขามีขนาดความกว้างน้อยจุดนี้ทำให้เราเอาส่วนนั้นมาเพิ่มมูลค่าทราบไหมคะว่าใบตาลที่เราเคยทิ้งไปมันกลับมามีมูลค่า190 บาทต่อชิ้นเครื่องประดับที่มาจากตาลโตนดค่ะไม่ว่าจะเป็นตุ้มหูค่ะปิ่นปักผมและมี plan ที่จะพัฒนาต่อยอดไปในเรื่องของเครื่องประดับครบเซตนะคะตัวใบตาลเป็นต้นทุนเดิมที่เหนียวอยู่แล้วบวกกับความแข็งของตัวเรซินที่เป็นชนิดที่แห้งและแข็งเลยอะค่ะจะทำให้ชิ้นงานคงทนใช้ได้3 ปีเป็นขั้นต่ำที่เราเคลมค่ะกลุ่มโหนดศิลป์เป็นกลุ่มคนพิการที่มีสมาชิกคนพิการอยู่ภายในกลุ่มเนี่ย10 ท่านขึ้นไปทำให้กระบวนการทำงานของเราเนี่ยคนพิการสามารถที่จะไปแบ่งการผลิตเป็นลายการผลิตตามความถนัดถ้าต้องผลิตเป็น mass product หรือปริมาณมากเราทำได้เราตอบโจทย์ได้สามารถพิมพ์ช่องทาง TikTok นะคะเพจ Facebook ได้ว่าโหนดศิลป์ค่ะโหนดศิลป์เนี่ยจะตอบโจทย์ของคุณได้ก็ต่อเมื่อคุณเข้าใจผลิตภัณฑ์ที่เราทำด้วยใจส่งมอบกลับไปถึงใจคุณ
ขอขอบคุณคณะกรรมการและทีมงานทุกๆท่านที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้เข้าไปเรียนรู้นะครับ แล้วก็ได้ มาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ
เรามีออเดอร์ยาวจนถึง เดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับปังมากนะครับปังมากผลิตภัณฑ์นี้ Heart in Hand ใจเราเท่ากันครับ